เอาแล้วนะครับผมกลับมากันกันด้วยนะครับพบกับผมเฟมี่ทีเอชแล้วก็อยู่กับ X E A S นั่นเองนะฮะเดี๋ยวผมจะฝากเอ่อลิงก์ใต้ลิงก์ลิงก์ช่องเขาไว้ใต้ลิงก์ description นั่นเองนะฮะผม <laughs> ใช่ป่ะกัดใช่ป่ะ
ไม่ใช่
เอา เฮ้ยได้ดาบว่ะเอ้ยทิ้งทำไมล่ะ
เสียงอะไรมาแต่ไกล
เสียงอะไร ระเบิดอะนะ
เสียงระเบิด
โอ้โหกูก็โดนเหมือนกัน
โอ้โห
มันมีธนูแล้วอะ
ดูก็เป็นธนู มินเนี่ยนไอ้มันมินเนี่ยน โอ้โหสองครั้งติดเลย สามครั้งติด มินเนี่ยนสมัยนี้มันเถื่อนจังวะ
นั่นดิ ดูหน้ามันด้วยมาเล่นไหมดูหน้ามันเลย
เดี๋ยวมันก็มันแบบนี้
โอ้โห โอ้โหโอ้โห
โอ้ยแม่
เป็นไรแอะ ลัง
สวัสดีกู
ลังแตกเลย เอาเอา ไอ้กูว่าต้องฆ่ามินเนี่ยนก่อนแล้วแหละ หน้ากัดนะ <laughs> ยิงโดนมึงจุ๊บจุ๊บจุ๊บอเล็กอเล็กเอ้ยอเล็ก
แต่กูอยู่ทัน กูเลยอยากตอบแบบสุดๆเลย
ดูมันดิเออ
ให้ช่วยทำไม
ไอ้กัด
ทำไมเพลงกระตุกกระตากกระตาก
มึงเอาลมไปไกลๆดิ ลมอะ
ดูดูดู
ลมอะลมอะ มันก็ไม่ต่างอะไรจากกูเลย
ติด
เอ้ยกูติดมึนเมาอ่ะแต่กูอ่ะเดินตรงโถ ระดับเนี้ยเล่น
แต่คลิปนี้กูแต่คลิป นี้กูไม่เอาแล้ว
คลิปนี้เน้นตาย เฮ้ยอเล็กอเล็กซี่นี่
เดี๋ยวคลิปนี้
อ้าว
แป๊บคลิปนี้ไม่ต้องเอาหรอกมึงเล่นสดไปเลย เล่นไปเลย
ทำไมอ่ะ
ไม่จริงจัง ไม่จริงจังไอ้เหี้ย ไอ้คลิปมึงไม่จริงจังอ่ะ
ยังไง
ก็มึงพูดแบบพูดแบบหยอกๆเล่นๆมึงไม่จริงจังสักที
อันนี้ขนาดไม่จริงจังนะเนี่ยเก็บไปเก็บไปแล้วเนี่ยเตียงอ่ะ
ล็อกที่ถ่าย
ไม่รู้อ่ะ
ห้องมันมีของอ่ะเอ้ยยิบข้าจะแดงหนึ่ง
อ้าวโดดมาตายต่อหน้ากู
ฮะอะไร
ไม่โดดมาตายต่อหน้ากูเลย โดดแม่งเลย
อุ้ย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 
กูตัดสินกูตัดสินใจแล้วกูจะเอาคลิปตายที่แล้วเลย มันสมบูรณ์แบบสุด
บ๊ายบาย see you.